6นะครับ ซึ่ง คณะทำงานนั้นจริงๆแล้วมีท่านรองอัจฉราภรณ์เป็นประธานนะครับ และเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจนะครับ ก็เลยมอบให้ผมมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับ เรามีคณะทำงานด้วยกันทั้งหมด 11 ท่านนะฮะ ซึ่งมีทางหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นเลขานะครับ วันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ ของคณะทำงานเพื่อที่จะช่วยกัน <coughs> กลั่นกรองโครงการต่างๆนะครับ ซึ่ง เป็นโครงการที่ส่วนราชการและทางอำเภอเสนอขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทางคณะกรรมการ เพื่อให้คณะกรรมการ พิจารณาโครงการ บริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการนะครับ ได้พิจารณา อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เราเป็นเพียงคณะทำงานในการพิจารณาการกรองนะครับอันนี้ก็ ซึ่งในคำสั่งทุกท่านคงได้รับแล้วนะครับนี่ก็ขอแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ ขอไปในระเบียบวาระที่2นะครับ ในเรื่องเพื่อทราบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การจัดทำแผน ปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดปีงบประมาณ 2556 นะตลอดจนแนวทางในการที่พิจารณา โครงการต่างๆนะครับ ขอเชิญทางหัวหน้างาน
ครับขออนุญาตท่านประธานครับกราบเรียนที่ประชุมทราบครับว่า คณะ ทำงานกลั่นกรองโครงการนะครับของเราเกิดขึ้นเนื่องจากทางกบจ.นะครับได้มอบหมายภารกิจในการกลั่นกรองโครงการซึ่งในปี 2556 นะครับทุกท่านคงทราบดีครับว่ามีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย208 โครงการนะครับที่เสนอมาทั้งจากหน่วยงานและในระดับพื้นที่คืออำเภอนะครับ จำนวน 208 โครงการนี้เป็นงบประมาณทั้งสิ้น 868,593,820 บาทนะครับซึ่งในจำนวน 208 โครงการนี้เราต้องมากลั่นกรอง จำนวนงบประมาณ 800 กว่าล้านเนี่ยให้เหลืออยู่หลังจากนั้นครม.ก็จะมอบหมายให้สำนักงบประมาณ ไปทำเป็นคำของงบประมาณนะครับเป็นงบประมาณประจำปี 2556 ในส่วนของแผนพัฒนาจังหวัดนะครับนี่คือขั้นตอนเพราะฉะนั้นเราในฐานะคณะทำงานกลั่นกรองเนี่ยจะมีหน้าที่ถือว่าเป็นต้นน้ำนะครับที่จะกลั่นกรองโครงการจำนวน 208 โครงการนะครับซึ่งแนวทางในการกลั่นกรองนั้น ทางกนจ.เนี่ยได้เคยมีมติเอาไว้นะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2554 นะครับ <coughs> ได้กำหนดไปว่า โครงการที่จะ สามารถที่จะนำไปจัดทำเป็นแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนะครับต้องมีลักษณะประกอบไปด้วย 5-6 ประการนะครับประการแรกก็คือต้องเป็นโครงการที่ต้องสอดคล้องและเชื่อมโยงกับประเด็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับข้อนี้ก็เข้าทั้ง 208 โครงการเพราะ อยู่ใน4ยุทธศาสตร์ของจังหวัดพิจิตรนะครับ ประเด็นที่2ก็เป็นเรื่องของ ความจำเป็นของโครงการต้องเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาและไม่เป็นการดำเนินการเนี่ยจะเกิดความเสียหายให้กับพื้นที่กับจังหวัดนะครับ อันนั้นคือในเรื่องของความจำเป็นประเด็นที่3ลักษณะของโครงการนะครับต้องเป็นโครงการที่เหมาะสมและเป็นไปได้ของโครงการต้องมีความเหมาะสมทั้งทางด้านเทคนิคนะครับด้านกายภาพนะครับและก็ด้านงบประมาณด้านเทคนิคก็คือ วิธีการรูปแบบในการดำเนินการส่วนทางด้านกายภาพนี่ก็คือพื้นที่ในเชิงพื้นที่ว่าพื้นที่ที่จะลงไปดำเนินการนั้นต้องได้อนุมัติจากเจ้าของพื้นที่นะครับต้องไม่เป็นพื้นที่ เช่นเป็นพื้นที่ที่ป่านะครับป่าสงวนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนทางด้านงบประมาณก็คือความเหมาะสมของวงเงินกับประโยชน์ของโครงการที่พี่น้องประชาชนจะได้รับนะครับ ประเด็นที่4ก็คือในเรื่องของความคุ้มค่านะครับประเด็นที่5ลักษณะของการที่จะนำมาจะ เป็นคำของงบประมาณ ก็คือต้องใช้นำนโยบายของรัฐมนตรีที่แถลงต่อสภานะครับซึ่งในประเด็นที่5เนี่ยตอนที่จะทำโครงการเราได้ชี้แจงนะครับให้หน่วยงานที่จะ เสนอโครงการเนี่ย ให้นำนโยบายให้นำแผนปฏิบัติราชการ แผนชาตินะครับ มาเป็น องค์ประกอบในการพิจารณาจัดทำโครงการด้วยนะครับและประเด็นที่6ก็คือข้อมูลรายละเอียดของโครงการนะครับซึ่งข้อมูลรายละเอียดของโครงการเนี่ย ทั้ง208โครงการเนี่ยเรามีรายละเอียดแล้วนะครับที่เป็นรายละเอียดจ1นะครับ อันนี้คือแนวทางที่คณะกลั่นกรองที่จะพิจารณานะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมีเป็นจำนวนมากนะครับที่คณะกลั่นกรอง จะนำไปพิจารณานะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเป็นลักษณะของการที่ไม่ควรเสนอก็คือเป็นข้อห้ามนะครับเป็นข้อห้ามก็คือ ประการแรกนะครับในเรื่องเชิงพื้นที่ครับ พื้นที่ดำเนินการอยู่ในเขตป่าสงวนหรือที่สาธารณะเว้นแต่ได้รับอนุญาตหรือเห็นชอบจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ที่เรียนให้ท่านทราบแล้วครับว่าในเรื่องของพื้นที่เนี่ยตอนที่เรา แจ้งให้หน่วยดำเนินงานเนี่ยจัดทำโครงการเสนอขึ้นมานั้นเราได้แจ้งให้พื้นที่ ที่จะเป็นผู้จัดทำโครงการเนี่ยได้ปฏิบัติตามข้อนี้แล้วนะครับประการที่2คือไม่ควรก่อสร้างถนนที่เป็นการก่อสร้างเส้นทางใหม่นะครับเว้นแต่เป็นการสร้างทางที่จะทำให้ประเด็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดบรรลุผลได้อย่างแท้จริงนะครับก็ คือห้ามแบบมีเงื่อนไขนะฮะถ้าเกิดถนนนั้น สามารถที่จะตอบสนองต่อประเด็นยุทธศาสตร์ของจังหวัด ก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับ นะครับประเด็นที่3ครับข้อที่3เป็นการจัดซื้อครุภัณฑ์หรือแจกจ่ายแก่ประชาชนโดยตรง ก็คือซื้อ มาแจก เช่น ทำโครงการซื้อของแล้วแจกประชาชนอย่างนี้ข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ประการที่4มีวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับการศึกษาฝึกอบรมดูงานนะครับอันนี้ก็ห้ามครับ เป็นข้อห้ามเช่นเรา จะทำโครงการศึกษาวิจัยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยฮะข้อห้ามเลยเพราะอันนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชัน นะเป็นภารกิจประจำของฟังก์ชันนะฮะเป็นเรื่องของกระทรวงทบวงกรม นะครับประเด็นที่5ข้อห้ามประเด็นที่5ก็คือเป็นโครงการในลักษณะของกิจกรรมย่อยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในการจัดทำ โครงการในแผนพัฒนาจังหวัดนั้นจุดประเด็นหลักที่สำคัญก็คือ ลักษณะของโครงการที่มีลักษณะในเชิงบูรณาการนะครับก็คือหลายๆหน่วยงานมาร่วมกันทำมาร่วมกันคิดนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของกิจกรรมย่อยเป็นลักษณะของ งานที่มันเป็นฟังก์ชันเป็นงานประจำของหน่วยงานอย่างนี้ฮะเป็นงานประจำของกระทรวงทบวงกรมเขาจะไม่อนุมัตินะครับพอเข้าไป ในอกนจ.เข้าอกนจ.เนี่ยจะถูกตัดทิ้งตั้งแต่อยู่ ในอกนจ.เลยในการพิจารณาเบื้องต้นซึ่ง ในคณะทำงานอกนจ.เนี่ยจะมีสภาพัฒน์เป็นเลขานุการนะครับ ข้อห้ามประเด็นที่6ก็คือเป็นโครงการบริการสาธารณะหรือเป็นบริการประชาชนที่เป็นภารกิจประจำที่ผมเรียนให้ท่านทราบเมื่อสักครู่นะครับ ประการที่7การเดินทางไปต่างประเทศนี่ก็เป็นข้อห้ามนะครับ ซึ่งแนวทางเหล่านี้นะครับทางคณะทำงานควรที่จะ ไม่ใช่ควรนะฮะต้องเอา ไปเป็นแนวทางในการพิจารณาโครงการนะครับ ซึ่งผมเรียนท่านทราบครับว่าในขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานจังหวัดกำลังตรวจสอบโครงการอยู่ทั้ง208 โครงการนอกจากเราตรวจสอบโครงการแล้วนะครับเรายังต้อง ก็คือว่าต้องเรียนท่านนะฮะว่า เราต้อง รับฟังความคิดเห็นของส่วนต่างๆด้วยนะครับ นะฮะอยู่ในระหว่างดำเนินการ นะฮะ ในประเด็นยุทธศาสตร์นี้ผมขอเรียนให้คณะทำงานทราบนะครับว่า ในปีงบประมาณตั้งแต่ 54 55 ที่ผ่านมานะครับ สัดส่วนในแต่ละประเด็นยุทธศาสตร์นะครับ เราได้จัดสรรงบประมาณเอาไว้เนี่ย ผมว่าเราน่าจะมาพิจารณากันตรงนี้ว่า มันมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับในประเด็นยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยในปี 2554 นะครับ ตอนนั้นเราจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของปี 54 นะฮะวงเงินงบประมาณ 151 ล้านเนี่ยนะครับจะเป็นในยุทธศาสตร์ที่1นะครับยุทธศาสตร์ที่1ก็เป็นเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับงบประมาณ114 ล้านคิดเป็น 75% นะครับในปี 54 นะครับยุทธศาสตร์ที่2นะครับก็คือในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทั้ง ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่2นี่ก็จะเป็นเรื่องของพันธุ์พืช นะครับพันธุ์ข้าวนะครับงบประมาณ8ล้านบาทนะครับ คิดเป็นร้อยละ 5.3% ร้อยละ 5.3 นะครับประเด็นยุทธศาสตร์ที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาและมุ่งพัฒนาสังคมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง จะมีอยู่2โครงการงบประมาณ 9,600,000 นะครับ คิดเป็นร้อยละ 6.4 ล้าน6.4 นะครับร้อยละ 6.4 ประเด็นยุทธศาสตร์ที่4ครับจะมี1โครงการก็คือ ยุทธศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาองค์การและบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับก็ในเรื่องของ ธรรมาภิบาลนะฮะ1โครงการงบประมาณ9 ล้าน 5นะครับคิดเป็นร้อยละ 6.3 ครับ นะครับ ในปี 54 เราจะเห็นนะครับว่าสัดส่วนของในยุทธศาสตร์ที่1ในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำแบบครบวงจรเนี่ย จะสูงถึงร้อยละ 75.4 นะครับ ส่วนในปี 2555 จะมีอยู่ 34 โครงการนะครับงบประมาณลดลงมานะครับจะเหลือ 137,383,900 บาทนะครับ ในยุทธศาสตร์ที่1เนี่ย นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะมีอยู่ 31 โครงการงบประมาณ 112 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละนะครับ 82 นะครับก็คือคิดเป็น 82% นะครับของงบประมาณทั้งปีนะฮะ ของปี 55 ในส่วนในประเด็นยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยมี2โครงการงบประมาณ 5 ล้านบาทคิดเป็น 3.7% นะครับก็คือ ยุทธศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ภาคการเกษตรและสินค้าข้าวนะครับ ส่วนยุทธศาสตร์ที่3นะครับจะมี1โครงการในปี 2555 นะ 9.5 ล้าน คิดเป็นร้อยละ 6.9 นะครับมี1โครงการก็คือประเด็นยุทธศาสตร์ว่าด้วยเรื่องการแก้ปัญหาและมุ่งพัฒนาสังคมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือในปี 2555 นะครับ จะไม่มีประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 เราจะมี 3 ประเด็นยุทธศาสตร์นะครับ จะเห็นได้ว่าในปี 2555 เช่นเดียวกันครับว่าในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ สูงถึง 82% งบประมาณ 112 ล้านบาทนะครับ นี่เป็นข้อมูลสำหรับให้ท่านพิจารณาครับว่าในปี 2556 นั้นท่านจะจัดสรรงบประมาณ ในแผน ปฏิบัติราชการประจำปี 2556 อย่างไรนะครับ ก็จะขอความกรุณาท่าน ที่ประชุมนะครับว่า ขั้นแรกท่านผมเสนอว่าควรจะพิจารณาสัดส่วน นะครับในแต่ละประเด็นยุทธศาสตร์ครับ